ป่าน้อยสาวน้อย
สาวน้อยอย่างโดนพม่าจีบพุ่นนะพม่าปาไปหนังข้างน้ำพุ่นนะ
โดนปะ
ไอ้บ้านพม่าปาสาวน้อยไปหนังข้างน้ำพุ่นนะ
ก็ตกปลา
ที่เราเนี่ยมาสองคนโดนพม่าเป็นมูจีบอะ กูไปหนังพอมันเนาะ
กินแล้ว น้องให้อ่ะ ไส้กรอก
ขอบคุณครับ
อยู่ปากน้ำระยองนะครับ ขี่มอเตอร์ไซค์มาจากตรงนู้นสะพานนะบ้านอยู่ตรงแถวนู้นนะ ข้ามมา ข้ามสะพานตั้งสะพานปากน้ำวัดปากน้ำทีหนึ่ง แป๊บเดียวถึงแล้ว นี่เป็นศาลเจ้า ศาลเจ้าแม่ลำพึงนะครับ อ๋อตรงนี้เป็นร้านอาหารเปิดใหม่เมื่อกี้ขี่มอเตอร์ไซค์เข้ามา เห็นเขา เปิดร้าน นี่เป็นโรงของป้าหมดเลยฮะ ขี่มอเตอร์ไซค์มาจากบ้านอยู่ตรงแถวตรงนั้นนะฮะขี่มอเตอร์ไซค์ ข้ามสะพาน ทางนี้หนึ่งวัดปากน้ำแล้วข้ามสะพานตรงนี้หนึ่งนิดหนึ่ง เรือเรือหาปลา ตรงนี้เขาไม่คนตกปลา ตกปลาเพียบเลย วันหยุดคนมาเที่ยวเยอะมากเลย ศาลเจ้าแม่ลำพึง อืม คนมาไห ไปเดินดูของกิน จะซื้อไส้กรอกอีสานไปหกไม้กินไปสามไม้ให้เขาไปสามไม้นะ ให้คนตกปลา หาอย่างอื่นกินนะ ขี่มอเตอร์ไซค์จอดตรงเนี้ย จอดรถเต็มไปหมดเลยอะ ไม่อยากรถมาใกล้ๆบ้านขี่มอเตอร์ไซค์แป๊บเดียวถึงแล้วที่จอดรถหาลำบาก คนเต็มไปหมด เสื้อผ้า ไปชิมมะม่วงเหรอขากลับซื้อมะม่วง กะปิหวาน นี่ตอนนี้โลอะไรเนี่ยมะม่วงเบาอ่ะ
โลร้อยหกสิบค่ะของส่งขาย
อ๋อ เดี๋ยวขากลับมาซื้อ ร้อยร้อยหกสิบใช่ไหมฮะอ๋อ
ค่ะ
เรียกมาชิมอ่ะดิ เดี๋ยวขากลับมาซื้อขี่มอเตอร์ไซค์มาโอเค
วาง
โอเค
โอเค
กิน ปลาร้านี่ปลาร้าอร่อยมากเลยอ่ะ
ใช่
ปลาร้าเนี่ย อืมแซ่บ กะปิแห้งก็อร่อย ชอบสองอย่าง ตอนนี้ร้อยหกสิบไม่ค่อยแพงกันเนาะแต่ก่อนสองร้อยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เออมันเริ่มเยอะ
เราขายขายราคาขึ้นราคาลงตามที่เขาส่งมาให้เรา
อ๋อโอเคอืมอร่อยมาก
หนูไม่ฟัน ตามขึ้นตามลงเลย
อืมแซ่บ
ใหม่
เดี๋ยวขากลับมาเดี๋ยวก่อนอ่า กะปิเยอะๆอืม อืม หัวน้ำยันใหญ่ อ๋อ มีกุ้ง
กินไส้กรอกไหมครับ
ข้าวไข่เจียว
ยำไหมคะไม้ละสิบบาทยำฟรีเลยนะคะ
มีแจงรอนด้วยอ่ะ แจงรอนร้านยาย แจงรอนขายไงยาย
สิบห้าบาทอร่อยค่ะ
ลองชิมเอาไม้หนึ่งแล้วกัน ไม้เดียวพอเดี๋ยวกินเลยอ่ะ
ค่ะ ร้อนๆเลยค่ะ
ร้อนอะไรอ่ะ
ใส่ถุงไหมคะ
แต่ตรงนี้
ค่ะ หมูย่างหอยย่างสิบบาทนะคะ
ช้าช้าช้าอุ้ย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ห้าบาท
ขอบคุณค่ะใส่ถุงหิ้วไหมคะ
อ่า ไม่เป็นไรฮะ ของจะมีไอ้วาดอันนี้ด้วย แจงรอนเดินกินนะ ร้อน
เอออยู่ข้างล่างนอนไม่มีค่ะ อันนั้นมันไม่ใช่ข้าวเลย
หมูย่าง ไส้กรอก เออ ทอด เดี๋ยวนี้อาหารขาวขายเยอะมากเลยอ่ะปลาหมึก หมูทอด หอยนางรม
อาทิตย์จะหยุดหนึ่งวันหยุดวันจันทร์ ต้มผลไม้จ้า
หมูต้ม โค้ก เอาโค้กแก้วหนึ่งครับ ฉีดน้ำ ยี่ยี่ห้าบาทใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ
อืม ปลาร้าปลาร้าปลาร้านิดนึงเนาะ อ๋อตำไทยหมูยอตำ
<laughs>
ไข่เค็มไหม อ๋อมะม่วงเป็นตำไทยนะ
เดี๋ยวขอบคุณทุกคนที่มาดูนะครับ อยู่หาดแหลมเจริญนะครับ